แม่มดกับกฎแรงดึงดูด เราได้ใช้ไหมและใช้ยังไง ใครอยากดูห้ามพลาดคลิปนี้นะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Cuckoo Witch อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องกฎแรงดึงดูดและกฎแรงโน้มถ่วง เอ๊ะมันคืออย่างเดียวกันไหมใช่แล้วครับทุกคนมันคืออย่างเดียวกันนะครับผมนี่เลยครับผมหลักฐานนะครับจริงๆแล้วมันคืออย่างเดียวกันครับผมเพราะว่าทางภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า gravity นั่นเอง และก็แน่นอนทุกคนผมบอกกันเลยว่าผมเป็นแม่มดสายที่ศึกษาทางวิทยาศาสตร์และทางไสยเวทควบคู่ไปด้วยนะครับผมแน่นอนว่าการใช้ก็เลยจะรุนแรงและพิเศษแล้วก็ละเอียดอ่อนมากกว่า แน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์หรือว่าทางทางวิทยาศาสตร์ทางพลังงานทุกคนมันก็คือเป็นสิ่งสิ่งเดียวนั่นเองเพียงแต่ว่าวิทยาศาสตร์ของเรามันยังไม่ได้พัฒนาไปจนถึงขั้นที่สามารถอธิบายได้ถึงพลังงานที่เล็กลงไปอย่างเช่นแบบควอนตัมหรืออะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าทฤษฎีเหล่านั้นมันยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นเองทุกคนนะมันยังไม่ใช่สิ่งที่สามารถแบบว่าจับต้องได้แบบพิสูจน์ได้อย่างเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองทุกคนแล้วก็แน่นอนว่าผมอ่ะได้สังเกตเห็นช่องใหญ่ๆหลายช่องอ่ะ ก็น่าจะรู้อยู่ว่าช่องประมาณไหนทุกคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเออแรงดึงดูดกันตื่นรู้อะไรต่างๆนะทุกคนซึ่งเฮ้ยเขาพวกเขาเข้าใจผิดมากเลยในฐานะแม่มดเลยต้องออกมาพูดเรื่องเรื่องนี้อย่างแน่นอนทุกคนว่ากฎแรงดึงดูดของแม่มดนั้นไม่ใช่คาถาอาคมนะทุกคนผิดอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะผมเห็นหลายๆช่องที่พูดถึงว่าอ่าคาถาก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ แม่มดเราเรียกแล้วก็ใช้เนาะแล้วก็ทุกอย่างมันก็คือเหมือนกันหมดนั่นแหละก็คือจะเรียกว่ากฎแรงดึงดูดหรือคาถาคืออันเดียวกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคน ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่ใช่ในฐานะแม่มดที่ศึกษาทั้งไสยเวทและวิทยาศาสตร์นะครับผมเพราะว่านี่เลยครับผม กฎข้อที่สามของนิวตันนะครับผมหรือว่านิวตัน third law นั่นเองก็คือเป็นกฎของ อ่า action เท่ากับ reaction นะทุกคนแล้วก็เกี่ยวกับ force ด้วยแต่ทุกคนอ่านดีๆนะทุกคนประมาณนั้นนะนี่เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งของโลกเราเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงต่างๆมาเข้าเรื่องกันทุกคนก็คือนั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วเป็นกฎของนิวตันนะว่าเราส่งพลังงานยังไงไปก็จะสะท้อนกลับมาอย่างนั้นเนอะ ด้วยแรงที่เท่ากันหรืออาจจะมากกว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่ส่งออกไปประมาณนั้นนะครับผม action เท่ากับ reaction นั่นแหละคือกฎของแม่มดเราทุกคนซึ่งไม่ใช่กฎแรงดึงดูดนะทุกคนมันแตกต่างกันออกไปนะครับผมอันนี้เป็นแรงผลักดันมากกว่าเอานะเหมือนแรงเฉื่อยอะไรประมาณนึงที่เราค่อยๆผลักมันออกไป เพราะว่าจริงๆแล้วแม่มดได้ใช้ไหมสำหรับกฎแรงดึงดูดหรือว่า gravity ใช้ครับผมใช้ในทางด้าน manifesto นั่นเองหรือ manifest นั่นเองทุกคนก็คือเราจินตนาการแล้วส่งพลังมันออกไปเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาอ่าหรือว่าสร้างให้เป็นออร่ารอบตัวเราเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จก็ตามไม่ว่าจะเป็นความรักก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนทางในการใช้ชีวิตหรือว่าทำงานหรืออะไรก็ตามนั่นคือการ manifest ทุกคนประมาณนั้นก็จะคล้ายๆกับ action กับ reaction เนอะเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดนั่นเองทุกคนเพียงแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึง gravity หรือกฎแรงดึงดูดแล้วจริงๆแล้วอ่ะแม่มดเราใช้แค่ manifest ทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องคาถาอาคมคือการที่เรา ส่งแรงออกไปอ่าก็เลยเข้ากับกฎนิวตัน third law นั่นเองทุกคนหรือกฎข้อสามของนิวตันนั่นเองก็คือ action กับ reaction เพียงแต่ว่า action เนี้ยเราเป็นการท่องคาถาหรือว่าสวดบทคาถาหรือ spell อ่าหรือว่าเป็น incantation พิธีกรรมต่างๆ เพื่อที่จะทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นค่อยเกิดแรงเฉื่อยแล้วก็แรงผลักดันออกไปเรื่อยๆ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 ประมาณนั้นจนถึงพอจุดสูงสุดปุ๊บแล้วเราก็พุ่งมันออกไปทีเดียวเลยให้กับคนที่เราทำให้เขาก็จะได้รับสิ่งสิ่งนั้นนะทุกคนประมาณนั้น แต่ว่ามันก็จะมีการ adaptation หรือว่าการ adapt เล็กน้อยอ่าประมาณนั้นเพราะว่าเราแม่มดนั้นอ่ะไม่ใช่แค่เราศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการใช้คาถาเวทมนต์อย่างเดียวแต่เราศึกษาทางด้านพลังงานหรือ force ด้วยนั่นเองทุกคนและแน่นอนของผมก็จะแตกต่างตรงที่ศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ด้วยซึ่งมีแน่นอนทุกคนแม่มดที่ศึกษาวิทยาศาสตร์แต่ว่าในประเทศไทยก็มีน้อยอยู่เท่าที่ผมรู้จักนะอ้าวแต่ว่าก็แน่นอนว่าในโลกเราก็ยังมีอยู่แน่นอนแล้วก็รวมไปถึงว่าแม่มดเรานั่นน่ะศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพลังงานหรือ force ด้วยนั่นเองหรือว่าแบบ energy vibration ต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นน่ะเราจะรู้วิธีการที่จะหักหลบหลีกหรือว่าควบคุมทิศทางของเขาให้มันไปทางที่ผู้ที่เราต้องการทำให้นั่นเองประมาณนั้นอย่างเช่นแบบว่าเราทำเราทำ spell ให้กับใครกับลูกค้าหรือคนอื่นอะไรก็ตามใช่ไหมเราก็จะหักเหให้ action ของ action แทนที่จะเป็น action ของตัวเราเป็น action ของเขาแทนแล้วผลักดันไปให้เขาเพื่อที่จะให้พลังงานของเขามันสะท้อนกลับไปในจักรสะท้อนออกไปในจักรวาลแล้วก็สะท้อนกลับมาหาตัวเขาเองประมาณนั้นเพื่อให้มันเกิดสิ่งสิ่งนั้นขึ้นว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงินการงานหรือสิ่งต่างๆก็ตามทุกคนประมาณนั้นแหละครับคล้ายอารมณ์แบบว่าเราถือกระจกสะท้อนไปหาคนคนนั้นนะเนาะสะท้อนแสงแดดหรือสะท้อนอะไรก็ตามไปหาคนคนนั้นประมาณนั้นแล้วก็ให้คนนั้นเขาต้องมีความคิดหรือว่ามีสมาธิที่จะรับสิ่งเหล่านั้นมาด้วยเช่นกันทุกคนนะอย่างที่ผมบอกทุกคนเสมอนะว่าการทำ spell หรือบริกรรมคาถาต่างๆนั้นน่ะไม่ใช่แค่ทางเราจะทำแค่ฝ่ายเดียวแล้วมันจะจบทุกคนต่อให้เป็นแม่มดเองเราก็ต้องทำด้วยการกระทำแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเราแค่ทำพิธีกรรมเฉยๆมันจะไม่ใช่ทางเกิดขึ้นแน่นอนทุกคนว่าเมื่อเราทำปุ๊บโอกาสเปิดแล้วอะแต่ว่าเรานอนอยู่บ้านเฉยๆไม่รับไม่ทำอะไรทั้งนั้นไม่ออกไปข้างนอกไม่เปิดดูสื่อไม่ทำอะไรทั้งนั้นไม่พยายามแบบว่าหางานเพิ่มเติมหรือว่าหาโชคหาลาภอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งที่โอกาสมันจ่ออยู่ข้างหน้าแล้วก็จบแล้วทุกคนเพราะนั้นเราต้องก้าวเดินออกไปเองเพื่อจะรับโอกาสนั้นๆที่มันเปิดด้วยนะครับทุกคนใครมีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับทุกคนเพราะว่าแน่นอนประสบการณ์ยี่สิบกว่าปีของผมไม่เสียหลายแน่นอนผมการันตีได้เลยแล้วก็นี่แหละครับผมเป็นคลิปที่ทำออกมาเฉพาะเลยว่าแม่มดกับแรงโน้มถ่วงเราใช้ยังไงนะครับผมหรือว่า gravity นั้นทำให้มดเราใช้ยังไงนะครับผมส่วนเรื่องการบริกรรมคาถานั้นไม่เกี่ยวกับ gravity เลยนะทุกคนมันคือการ action กับเท่ากับ reaction เท่านั้นเองก็คือการส่งออกไปแล้วก็รับเข้ามาประมาณนั้นทุกคนเพราะว่าในอวกาศในจักรวาลของเราในธรรมชาติมันมีมากกว่าแค่แรงดึงดูดนะทุกคนมีมากกว่า gravity gravity เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญก็จริงแต่มันก็จะมีพลังงานอย่างอื่นอีกนะที่เชื่อมโยงหมดทั้งไม่ว่าจะเป็น string theory ก็ตามหรือว่าอย่างอื่นอีกเยอะแยะพลังงานที่มันเชื่อมกันอยู่ทุกคนทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดนะครับผมจริงๆนะครับ